สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War Legacy กันนะครับ มา เล่นไอ้ดาวกันต่อ ดาวทั้งหกเนี่ย รอบนี้มันจะมาไหมไหนเนี่ย โอ้โห มิลิส มันชื่ออะไรนะเนี่ย ดูร้านค้าก่อน มันชื่อว่าอะไร บีลิก โอเค มันชื่อบีลิก โห ใครไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะ โอเคได้แป๊บหนึ่งนะครับ คือมันจะฮิวเลือดตัวเองได้นะเนี่ย โหถ้ามันมาอะไรตัวนี้ไม่สู้ไม่ได้หรอกอย่างนั้นอะ เออ โดนเฉย ได้ โอเค อู้ อุ้ยว่าละว่าละ ไปกัน ได้ได้ แล้วเก่งทำเป็นว่ากลับบ้านนะ อาชีพ อุ๊ยโอ้โห โอ้โหได้ มาบุกเลย มาดิ โอเค มันมันสู้ไม่ได้หรอกต่อให้แบบต่อให้มันอันเนี้ย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่สู้โอ้โห โอ้โหดีก่อน มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย กลับกลับกลับอย่างเงี้ยกลับเลย แต่มันก็โกงเกินไหนเงี้ย ได้นะครับ ดูมันนะครับ โอเคเอาดาบตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่ง เราค่อยปราบมัน นี่แหละกองทัพกองทัพดาบ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันโดนลุมมันก็ตายเดีย มาดิห้าวเองอะ มีก็ทำเราไม่ได้อะ ไอ้นั่นมันทำอะไรอะอันนั้นอะ เฮ้ยตีกะ ตีอากาศโอ้ ดูระบบ เอ ไอ ดิ ตีอากาศเฉย โฆษณาอีกอะ ต่อไปด่านสอง ทำตายเมื่อกี้ อะไรเยอะๆมันหน่อยเยอะๆมันอะ <laughs> เนียบเยอะ โว้ ได้ อืมทีเดียวแตก เราเล่นสายดาบครับเอาจริง ผมชอบเล่นสายดาบ เอือ โอ้โหทีเดียวตาย มันก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้วแหละ อันนี้จะเตรียมปกติกัน เออ แปดสิบสี่ เออแตก ลอยครับผมโอเคกองกำลังมันจะเสียเรื่อยๆแล้ว โหมันโดนทีเดียว โดนตีทีเดียวตายอ่ะ โคตรโหดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยน่ะได้ไง หนีไปก่อน มาดิ มา ผมไปฝึกวิชามานะครับ วิชาครับผมวิชาอะไรอย่างนั้นเหรอ วิชาที่ตีแล้วมันจะ ที่มันโดนตีแล้วมันจะไม่ที่จะตาย ว่าละ เออแตกโดนตีหลังตาย อะไรอะ ถามดูไอ้เทค มันจะเพื่ออะไรครับสอนอะไร มาดิโดนดีดี ตีทีเดียวตายอ่ะ แบบมาดิมันทำอะไรเราไม่ได้ บอมบอมมันแตก เรียบร้อย เรียบร้อย ว้า มาต่อไปดาวสะต่อไปดาวสาม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีให้ ให้โอเคนั่นไง ว่าละ อัปเกรดให้หมดไปเลย มารอบนี้จะเป็นอะไรอีก โอ้ ฝั่งเขาน้ำแข็งเลยอ่ะ มันต้องเจอหน่อย อุ๊ยอุ๊ยว่าละว่าแล้วมันต้องมีธนู แบบเนี้ยไอ้น้ำเนี่ย มักจะมีธนู เหือ อ้าวอ้าว เฮ้ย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  อืม อ้าวอ้าวได้ตีป้อมฟรีอ่ะมันได้ตีป้อมฟรีอ่ะ บุกเลย
Attack.
<laughs> อ้าวมันไม่มีของแล้วอ่ะมันไม่มีของแล้วอ่ะอ้าวอ้าวเอ้ยได้ไงอ่ะ มาดิ มันอย่างน้อยมันก็อันนี้เดียว โอ้สโล เอาตีอากาศ เรียบร้อย อะไรอะสปอนเซอร์ มา ดาวสี่ต่อไปดาวสี่ โอ้โกลัสใช่ไหม คือด่านแข่งขันก็ก็มาเจอด่านนี้แหละ เน้นดาบอย่างเดียวเลย มาดิ มันจะตีนักขุดเหมืองไง มันจะตีนักขุดเหมืองเราไง อ่ะแล้วจุกอย่างเดียวอ่ะ คือมัน damage มันน้อยมากเลยอะจริง โอ้ มันแบบ โอ้โหยังแหลกอะ เฮ้ยมันแหลกเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้วมันมันแหลกเนี่ย โอ้ตาย <laughs> เรียบร้อย เป็นการปั๊มธนูให้โอ้โหแหลก แหลกได้ไงเนี่ย เพราะ เพราะมันเยอะแน่เลย นี่นี่ เพราะฝั่งมันเยอะแน่เลยมาบุกเลย ก่อนที่เกมมันจะเกมมันจะ error เร็ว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  โอ้โหแหลกได้ไงเนี่ย เอาตีอากาศอีก แล้วเราไปตีอากาศอะ เรียบร้อย สิ่งงามเดียวรออะไรอะ ดัดดาวห้าต่อไปดาวห้า มาดิ มันมันจะทำยังไง โอ้ไฟ ไฟเหรอไฟเหรอ โอ้โอ้ ยัง โอเคได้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  อ่ะถ้ามันมีธนูแล้วสู้มันไม่ได้ละ แต่เราต้องตีมันอย่างตายอย่างเดียว ให้มันตายเร็วที่สุดนะไอ้ธนูเนี่ย อุ้ยโล่ อือ เพื่อมันตายแล้วเพื่อมันตายแล้ว อุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ ไม่มันโดนทีเดียวตายเลยอ่ะ โอ้ย เนี่ย คือโดน โดนทีเดียวเล่น โดนทีเดียวแตกอะ มาบุกเลยดีกว่า เอาจริงอะ มา ตาย เรียบร้อย มา โอ้ ไปไปไปหนีหนีหนีอย่างเงี้ย หนีดีกว่า โอ้ใช้จอมเวทแล้ว ต้องใช้จอมเวทแล้ว ถ้ามันจะบุกมาขนาดเนี้ย โอ้ ยักษ์สี่ตัว จะสู้มัน เอ้ย เอ้ย ยักษ์สี่ตัวถูกแล้ว เฮ้ย มันตีไม่พร้อมกันเลยอะ มันตีไม่พร้อมกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าละ ยังไหวอยู่ อะไรอ่ะ เออ ตายหมดสวย ตายหมดสวย ดาบเราหมด ปลดเราหมดแล้วด้วย มันตีมาทีเดียวตายดิ โอ้ย เออ โอ้ย ป้อมมันแตกเร็วๆดิ เออ สวยงาม มา ดาวสุดท้าย เอ้ย ดาวสุดท้ายแล้ว ดาว อันนี้ถ้าไม่ไหวอ่ะ เราจะ เราจะใช้อย่างอื่นละตี เรา <laughs> จะใช้จอมเวทด้วย อุ้ยอุ้ย มาดิ ดูดิ ชิวอ่ะ คนชิวอ่ะ อืม สรุป ยินแทงอีก <laughs> อ้าว ได้ โอเค โอ้โห เนี่ย อันนี้ยังไงก็โดนนะไอ้จอมเวทอ่ะ โหยังไงก็โดน โอ้จริงแล้วเราต้องฟาร์มอย่างเดียวเลยนะจริง เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง เออทำไมตอนคานเลือดมันเยอะกว่าน่ะ ได้ บุกเลยอย่างเงี้ย ถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ให้มันรู้กันไป โอ้ย บังคับตัวไหนไม่ได้เลย อื้อโอ้โหโคตรแรง โอ้ย มันจะมีอะไรอีกอ่ะบาง กลับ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 มันตีมันมันตีไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ โอ้กองทัพดาบกองทัพดาบมาดิ เออ ยังก็สู้ไม่ได้ เย่จบละ เดี๋ยวแล้วก็อัปเกรดไม่หมดอยู่ดี หมดละ โอเคทุกคนก็ขอรับเป็นบ๊ายบายปริง